สวัสดีวันเสาร์ที่ 18 ของเดือนธันวาพี่น้อง หนาวหนาวแต่มีแดด อุ้ย มองไปไกลๆ เพิ่นเห็นคนขี่ม้า มีรถพร้อม ป้าสิลงมาเก็บผักพี่น้องค่ะ อันนี้คือต้นแก่นตะวันนะพี่น้อง เบิ่งหัวแก่นตะวันพี่น้อง นี่ หัวงามงาม เออ นั่นนั่น อุ้ย หัวสีม่วงพี่น้อง หัวสีม่วงนั่นเห็นไหม หัวงามโทกำปั้นล่ะพี่น้องค่ะ นี่ หัวแก่นตะวัน ข้อยปลูกแก่นตะวัน ข้อยได้กินหัวทุกปีพี่น้อง ปลูกง่ายง่าย ซื้อมากินนะจ๊ะ ซื้อมากินแล้วบ่กินหมด เหลือไว้หัวหนึ่งแล้วมาปลูกอะพี่น้อง เนี่ยเห็นปะ งาม โอ้ย สดๆ นะจ๊ะ นี่เห็นปะ เอาสามหัวพอ เพราะว่าลงมาเอาได้ทุกมื้อเลยนะ เห็นปะ สวยอะพี่น้อง เห็นปะ นั่นไง แก่นตะวัน แต่ข่อยยังบ่ทันเคยเห็นดอกจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ทันได้เคยเห็นดอกแก่นตะวันจักเทื่อ สามหัวก็พอ เพราะว่าลงมาเอาได้ตลอด ตลอดเวลา กินเล่นแทนผลไม้พี่น้อง กินเล่นแทนผลไม้ กินเป็นผักก็ได้ เอานี่หัวหนึ่ง อ่ะ ใหญ่หื้อหน่อย กำลังดีจ้ะ นี่ แพงนะคะพี่น้อง นำห้างแพงแพง แล้วก็บ่สดพร้อมเด้ นั่นเห็นบ่ นี่แก่นตะวัน แก่นตะวัน แล้วก็มาเอาผักฟันสิงโตพี่น้อง ไปกินกับตำมะละกอ ตำบักหุ่ง กินเป็นผักได้เด้อพี่น้อง ผักสดๆ ได้เลยเด้อจ้า นี่เห็นปะ กินเป็นผักสดๆ ได้เลย มื้อนี้วันเดือนธันวานี่มันหนาวคักเด้อพี่น้อง พอดีหิมะเพิ่งละลาย หิมะเพิ่งละลาย บางคนเขาเจ้าก็แกงคือขี้เหล็กเลยว่าซั่นว่า ข้อยก็มักกินจั่งใดก็ได้จ้ะ กินจั่งใดก็ได้ อันนี้ต้นอ่อนๆ อยู่พี่น้องนี่เห็นปะ ต้นอ่อนๆ นี่ ฟันสิงโตนะจ๊ะ ฟันสิงโตกับแก่นตะวันเนาะ เห็นปะ เนี่ย นี่ฟันสิงโตได้หลาย พี่น้องได้หลาย ได้หลาย ได้หลาย แล้วก็ได้อันนี้พร้อม โอ้ย เออ นี่ก็ได้อันนี้พร้อม นี่เห็นปะ นี่ สีงามแหมพี่น้อง เราใหม่ๆ จากดินนี่ โอ้ย กรอบแซ่บเด้อค่ะนี่ เราอัน เดี๋ยวเพิ่นชื่อว่าอีหยังเนาะ ข้อยอยากกิน ข้อยอยากลอง ข้อยอยากเห็นอันบัวหิมะแหมพี่น้อง ข้อยยังหาซื้อบ่ได้เลย ข้อยได้แค่เนี่ย ไอ้ แก่นตะวันเนี่ยค่ะ ปลูกง่าย เหน็บลงไปในดินขึ้นโลด ง่ายคือจั่งปลูกมันฝรั่งเลยค่ะ นี่ก็ได้ผักงาม ไปกินกับป่นกับแจ่วนะคะ ไปอ่อมนะคะ นี่เห็นปะ นี่ผักหน้านี่เป็นเดือน ตอนนี้เนาะ เดือนธันวาแม่พี่น้อง วันที่ 18 วันเสาร์ 18 หนาวพี่น้อง เข้าบ้านกันเด้อ มักอันนี้หลาย หลายหลายค่ะ อยู่ในดินยังมีอีกหลายมากเลย เวลาอยากกินก็ลงมาขุดเอานะ เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้ว